บทที่ 24 ต้นปาริชาต กามนิตมองตามพวกเหล่านั้นและเลื่อนลอยไป แล้วก็ให้พิศวงในสิ่งที่น่าพิศวง สิ่งต่างๆทุกอย่างณที่นี้ ซึ่งดูรู้สึกแปลกประหลาดมาก เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลเป็นไฉนหนอ ถ้าว่าเราเป็นผู้อยู่ในที่นี้ ก็เหตุไรสิ่งต่างๆทุกอย่างจึงดูไม่เหมือนธรรมดา ได้เห็นสิ่งใดขึ้นใหม่ ทุกคราวไปก็ทำให้ประหลาดใจฉงนสนเท่เสมอ เช่นกลิ่นหอมอะไรที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้ หอมผิดกว่ากลิ่นดอกไม้อื่นซึ่งมีอยู่ในที่นี้ กลิ่นหอมยิ่งชวนให้สูดดม แต่ว่าให้ปั่นป่วนใจ กลิ่นนี้มาจากอะไรหนอ และตัวเราเล่าก็มาจากไหน รู้สึกว่าเพิ่งมาอยู่เป็นเวลาได้ครู่เดียวเท่านั้น หรือว่ามีชีวิตขึ้นแต่ทว่ามีมาจากไหน และเพราะอาการอย่างไรจึงมาอยู่ที่นี่ ขณะกามนิตคิดถึงปัญหาเหล่านี้ ร่างกายเลื่อนลอยไป โดยตนเองไม่สังเกตรู้สึก เลื่อนลอยขึ้นจากทุ่ง ลอยสูงขึ้นทุกที แต่ไม่ได้ไปในทางที่ผู้อื่นไป ครั้นลอยขึ้นไปในช่องระหว่างยอดเขาแห่งหนึ่ง ได้กลิ่นหอมอย่างใหม่และอย่างแรง แต่กามนิตยังเลื่อนลอยขึ้นสูงต่อไป ผ่านพ้นภูเขาไป รู้สึกว่าภูมิประเทศซามความงามลงไปบ้าง ดอกไม้ที่เดียระดาษก็น้อยลง สุมทุมพุ่มไม้แน่นหนาทึบเข้า หินผาไม่สู้หน้าดู ซ้ำสูงเก้งก้างกว่าเก่า มีเนื้อทรายกำลังกินหญ้าเป็นฝูงๆ แต่ผู้เสวยสุขในที่นี้มีน้อยจำนวน และมักจะอยู่โดดเดี่ยว หุบเขาที่กามนิตผ่านไปค่อยแคบเข้า ในที่สุดเป็นซอกผา ถึงตรงนี้กลิ่นหอมยิ่งจัดขึ้นลิ่วๆ ลอยมาโดยเร็ว หินผาที่ผ่านมาก็ลุ่นโล่ง และสูงขึ้นทุกที คล้ายกับเป็นกำแพงกั้นไว้ จนมองไม่เห็นช่องทาง ครั้นแล้วช่องเขาที่เลี้ยวหักมุมสองสามแห่ง และในทันใดนั้นก็เป็นช่องว่างขึ้น ดูบริเวณรอบตัวเห็นเป็นหุบเขาลึก มีหินผาสกัดกั้นไว้ด้วยยอดสูงลิบลิ่ว ดูเหมือนจดขอบสวรรค์ กลางหุบเขามีไม้ประหลาดต้นหนึ่ง ลำต้นและกิ่งเรียบรื่น เป็นสีแดงดั่งแก้วประพาน ใบแกมเหลืองแก่มีดอกแดงเข้ม ทรงสีรุ่งโรจน์ราวกับจะลุกไหม้ เหนือยอดชะง่อนผาและยอดต้นไม้นั้น เป็นท้องฟ้าสีน้ำเงินแก่ จะหาเมฆสักก้อนก็ไม่มี เสียงทิพยดนตรีไม่แล่นมาถึงได้พอ แต่ว่าในอากาศยังสะเทือนอยู่ประหนึ่งว่าเป็นกระเซ็นกระสายของคลื่นเสียงดนตรี ที่เคยได้ยินมานานแล้ว แต่ระลึกเสียงได้รางๆ ในหุบเขานั้น มีสีสันเป็นเพียงสาม คือสีน้ำเงินแก่ของท้องฟ้า สีเขียวของหิน และสีแดงประพานของต้นไม้ และมีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นเดียว กลิ่นหอมอันน่าพิศวงไม่เหมือนกลิ่นหอมอื่นๆ เป็นกลิ่นมาจากดอกไม้สีแดงจัด ซึ่งเท่ากับดึงดูดให้กามนิตมา ในทันใดนั้น ลักษณะประหลาดแห่งกลิ่นหอมก็เริ่มสำแดงอาการ กล่าวคือ ขณะกามนิตสูดกลิ่นซึ่งตลบฟุ้งอยู่ทั่วหุบเขานั้น ความรู้สึกระลึกเรื่องหนหลัง ได้แล่นพลูเข้าสู่ใจโดยเร็ว ทำลายทะลุฝ้ามัวที่กำบังไว้ตั้งแต่ตื่นขึ้นในสระจนบัดนี้ กามนิตระลึกถึงความเป็นไปในอดีตได้ตลอด เห็นหอนั่งในบ้านชายปั้นหม้อ ซึ่งตนเคยนั่งสนทนากับพระภิกษุองค์หนึ่ง เห็นตรอกในกรุงราชคฤห์ ซึ่งตนกำลังวิ่งรีบเร่งไป เห็นโคมาขวิด เห็นภาพของคนที่ตกใจมามุงดูตน รวมทั้งเหล่าพระภิกษุนุ่งห่มสีเหลือง เห็นป่าและถนนหนทางในละแวกบ้านที่ตนผ่านจารึกมา เห็นคฤหาสน์อันโอฬารของตน เห็นภริยาทั้งสอง เห็นเหล่านางคณิกาในกรุงอุเชนี เห็นพวกโจร เห็นสุมทุมพุ่มไม้พระกฤษณะ เห็นลานอโศกและวาสิฏฐี เห็นบ้านบิดา เห็นห้องของลูก ถัดจากชาติที่ติดต่อมานี้ ระลึกเห็นชาติเหนือเหนือขึ้นไปโดยลำดับ ในชาติใกล้ๆพอเห็นชัดเจนดี แต่ที่ห่างๆออกไปเป็นรัวๆเลือนๆลงทุกที จนไกลลิบก็เห็นเป็นกลุ่มเดียวไม่สามารถแบ่งเป็นชาติๆได้ เปรียบเหมือนต้นไม้สองฟากถนนนอกเมือง ที่ใกล้เห็นจะแจ้งทีละต้น ที่ถัดไปก็เห็นจางออกไปจนในที่สุดเห็นเป็นทิวพืชติดกันหมด ตอนนี้ความคิดกามนิตก็หมุนวุ่น และในทันใดนั้น รู้สึกตนมาอยู่ในซอกหินอีก มีลักษณะดังใบไม้ที่ถูกลมพัดลอยคว้างๆ เพราะกลิ่นหอมแห่งดอกปาริชาติไม่มีใครๆทนสูดในครั้งแรกได้นาน ความนึกที่จะรักษาตน ในขณะที่รู้สึกวิงเวียนในคราวแรก เป็นเครื่องช่วยให้พ้นจากที่นั้นไป สักครู่หนึ่ง กามนิตเลื่อนลอยเงียบๆมาในหุบเขาที่กว้างใหญ่ ก็รำพึงว่า บัดนี้เข้าใจแล้ว ว่าทำไมเทพธิดาเครื่องขาวจึงได้กล่าวเป็นทีว่า เราเห็นจะยังไม่ได้ไปที่ต้นปาริชาตและเวลานั้น จึงยังไม่เข้าใจคำที่เขาพูดถึง รูปที่คล้ายความฝันแต่บัดนี้รู้แล้ว เพราะเราก็ได้เห็นเป็นเช่นนั้นในชาติก่อน และก็ยังรู้ด้วยว่า เพราะเหตุอะไรเราจึงมาอยู่ที่นี่ เราปรารถนาจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สวนมะม่วงจังหวัดราชคฤห์ แต่ความปรารถนานั้นไม่สำเร็จประสงค์ เพราะต้องเสียชีวิตไปในปัจจุบันทันด่วน อาศัยกุศลเจตนาที่มีความปรารถนาดี จึงส่งผลขึ้นมาในแดนบรมสุขนี้ เสมอได้เฝ้าอยู่แทบพระบาทมูลพระพุทธเจ้า และเมื่อตายก็ได้ยึดเอาพระคุณไว้แล้ว เหตุฉะนี้ การที่เราจารึกแสวงบุญก็เป็นอันไม่ไร้ผลเลย ในไม่ช้า กามนิตกลับมาถึงสระลงสู่ดอกบัวแดง อันเป็นที่สถิตของตน เหมือนนกคืนมาสู่รังฉะนั้นแล